ถาดของเรา
ขอกินเลยแล้วกันขออนุญาตเปิด face shield เบิกปากนะคะ
เปิด face shield เลยค่ะเพราะว่าการกินโดยมี
เพราะว่า
face shield ไม่ถนัดเลย
มาเป็นถาด
ถูกต้องแล้วนะคะร้านนี้คือร้านไก่ทอดนายพลนั่นเองค่ะ
ถือให้คุณแม่หน่อย ค่ะ
คือจุดเริ่มต้นก็คืออยากหารายได้เสริมคุณ
ดีมากสิ
หารายได้เสริมจากงานประจำนั่นเองนะคะ ก็เลยนี่ค่ะผลิตมาเป็นผลิตผลของเขาคือไก่ทอด
ไก่น่ากินอ่ะ
โอ้แต่แล้ว
เป็นไก่ทอดขายตอนเช้า ไก่ทอดข้าวเหนียวหอมซอยเจียวอุ้ยเลิศมากเลยนะคะ
อุ้ย
แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็เปิดเพจค่ะ มาขายออนไลน์นะคะ เนื่องจากการระบาดของโควิด ก็เริ่มขายให้กับเพื่อนๆ
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็เปิด Delivery และหลังจากนั้นก็กลายมานี่จ้ะเต็มไปหมดเลยจ้ะ
ใหญ่โต
กลายมาเป็นเมนูเยอะแยะมากมาย มีข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นในชิ้นละ10 บาทแล้วก็มีขนมจีนน้ำยา มีตำถาดคุณ
อันนี้แปลก ดีอ่ะแน่นม
เครื่องเคียงอ่ะ
เครื่อง
เครื่อง
าก
มีผัดหมี่โคราช
เคียงมีผัดวุ้นเส้นด้วยเหรอเอาผัดหมี่
ผัดหมี่
ผัดหมี่โคราช
โคราช
โคราช
ผักไก่ทอดกุนเชียงไข่เยี่ยวม้า
ปลาทอด
ไข่ต้มแคบหมู
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าครบเลยนะคะ
ตาย ขอชิมไข่ปัสสาวะมา
กินข้าวแล้วไม่กินหวานได้ยังไง มีมะม่วงเบาแช่อิ่มนะคะ
เบาไหม
มีบวชข้าวโพด
เบามาก นี่หมดข้าวโพด
มีบัวลอยฟักทอง มีน้ำปลาหวานนะคะ ที่มีน้ำ
ค่ะ
ส้มตำดี
จิ้มเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาหวานแล้วก็มีน้ำจิ้มปลาร้าด้วย
ไหนดูซิไหนดูซิ
ลักษณะเหมือนมีคนจิ้มไปแล้วนิดหน่อยแต่อร่อย
ดิฉันเอง
เอานี่เดี๋ยวฉันจะโรย
อุ้ยกรอบเฮ้ย
หลอมเจียวหลอมเจียว
หอม
หอมเดียวเป็นรายการที่แปลกประหลาดมาก
เออ
กินบัวลอยก่อนแล้วไปกินของคาวต่อ
ถูก เรากินได้หมดแหละ
เป็นยังไงดีไหม
เป็นรายการที่แบบ
ไก่ไก่ไหมจ๊ะไก่
อุ้ยไก่ดีอ่ะ
อร่อย
ไก่ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ
เป็นรายการที่แบบอยากกินอะไรก็กินอะไรคะคุณแม่
ใช่แล้วแต่
ไม่อ่ะเหมือนเขาปรุงรสในตัว
ไม่ต้องจิ้มก็ได้ เด็กทานก็เค็มๆมัน
มันซึมเข้าไปกับไก่แล้ว
มาอีกหนึ่งร้านมาอีกหนึ่งร้าน
ทางนี้คุณแม่คุณแม่คุณ
ทางนี้
อะไร
แม่
เขาเปลี่ยนทิศนิดนึงแม่ทาง
อ่ะ
เชิญทางนี้ก่อน
นี้ลูก
เอาไปทางนู้นก่อนเหรอ
วันนี้ลมเปลี่ยนทิศมาด้านนี้คุณแม่
ร้านนี้เหรอคะ
เพราะว่าร้านนี้คือ
อร่อยอ่ะ
อุ้ยใครตักให้หน่อยสิอยากกิน
อยา กกินเหมือนกัน